เรื่องเล่า พรานหนูผู้เฝ้าป่าหมอกเทา ในผืนป่าหมอกเทาซึ่งเป็นป่าลึกทางตะวันออกเฉียงเหนือมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า หากใครเดินทางเข้าไปในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงหวีดแหลมเหมือนลมพัดผ่านซอกหิน ทั้งที่ไม่มีลมสักสายบ้างก็ว่าเป็นเสียงของสัตว์ป่าบ้างก็ว่าเป็นเสียงอาถรรพ์ของ เงาหลงป่า ที่คอยลวงคนให้หายไปในความมืดแต่มีเพียงคนคนหนึ่ง ที่ไม่เคยกลัวเรื่องเหล่านั้นเลย นั่นคือพรานหนูพรานป่ารุ่นกลางวัยผู้มีฝีมือว่องไวใจหนักแน่นและขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รู้ธรรมชาติที่สุดในหมู่บ้านทุ่งน้อย พรานหนูมักออกเดินป่าเพื่อหาของป่าและดูแลไม่ให้ผู้คนบุกรุกเข้าไปทำลายต้นไม้มากเกินไปเขาเชื่อว่าป่าคือบ้านหลังใหญ่ของทุกชีวิต และมนุษย์เพียงอาศัยร่วมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ครอบครองทุกเช้าตรู่เขาจะสะพายย่ามใบเก่าถือมีดพระคู่ใจแล้ว เดินเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยรากไม้ขรุขระและกลิ่นดินชื้นที่คุ้นเคย วันหนึ่งหัวหน้าหมู่บ้านมาขอให้พรานหนูช่วยตามหาเด็กชายคนหนึ่งชื่อพบเด็กโซนประจำหมู่บ้านที่หายเข้าไปในป่าตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานไม่มีใครกล้าตามเข้าไปเพราะเป็นโซนลึกที่ขึ้นชื่อว่ามืดมัวและเต็มไปด้วยตำนานลี้ลับพรานหนูได้ยินดังนั้นก็ไม่ลังเลเขาปรับเป้สะพายหลังหยิบไฟฉายเก่า และเดินตรงเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีใครอยากเหยียบ ชั้นหมอกในป่าลึกวันนี้หนากว่าทุกทีราวกับมีมือใครสักคนขาวซีด มาปิดบังสายตาเสียงลมพัดแผ่วเบาแต่กลับมีความวังเวงอย่างบอกไม่ถูกระหว่างที่ก้าวผ่านกอไผ่ใหญ่เขาก็สังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆบนดินแชดูแล้ว น่าจะเป็นของเด็กชายพบเขาเดินตามรอยนั้นอย่างระมัดระวังโดยไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามีบางสิ่ง กำลังรออยู่ เมื่อเดินลึกเข้าไปจนเกินทางกลับหมอกยิ่งหนา และอากาศยิ่งเย็น จนลมหายใจกลายเป็นไอเสียงเหมือนคนกระซิบดังขึ้นแผ่วเบา ใกล้เสียจนเหมือนยืนอยู่ข้างหูแต่เมื่อหันมองกลับไม่มีใครอยู่พรานหนูหยุดยืนตั้งสติใช้ความเงียบฟังเสียงของป่าแทนเสียงในใจ เสียงกระซิบดังอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงเด็ก ลุงหนูช่วยผมด้วย พรานหนูรีบส่องไฟไปตามทิศที่ได้ยินแต่ไฟฉายกลับกระพริบราวกับมีใครมาปิดบังแสงไว้ทุกก้าวที่เดินเข้าไปความรู้สึก เหมือนกำลังถูกจับตามองยิ่งชัดเจน เขารู้ดีว่าป่ามีวิญญาณของมันเอง และบางครั้งมันก็เล่นกับความกลัวของคน ไม่นานนักเขาก็พบรอยเสื้อผ้าขาดเป็นชิ้นเล็กๆติดอยู่กับกิ่งไม้ พรานหนูหยิบขึ้นมาแล้วก้มลงมองดิน พบต้องผ่านตรงนี้แน่ เขาพึมพำ ทันใดนั้นเสียงหายใจดังฮือๆจากด้านหลังเหมือนสัตว์ตัวใหญ่ พรานหนูค่อยๆหันกลับไปแต่ไฟฉายกลับดับสนิท เขารีบควักไม้ขีดมาจุดดูรอบตัวท่ามกลางแสงส้มเล็กๆที่สั่นไหวบนก้อนหินใหญ่เบื้องหน้ามีเงาคนรูปร่างสูงผิดธรรมชาติยืนหันหลังอยู่เขารู้ทันทีว่าไม่ใช่คนปกติ ถ้าเจ้าคือเงาหลงป่าข้าขอเด็กคืนนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น พรานหนูกล่าวเสียงหนักแน่นแต่ไม่ท้าทาย เงานั้นหันช้าๆไม่มีหน้ามีแต่ความว่างเปล่าคล้ายหมอกสีดำหมุนบนดวงตาคือสองหลุมลึก ที่สะท้อนแสงไฟเหมือนคู่ตาในความมืดมันเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังแล้วจู่ๆก็หายวับไปราวกับควัน ทันทีที่เงาหายเสียงเด็กก็ร้องขึ้นมาจากไม่ไกล ลุงหนู ผมอยู่นี่ พรานหนูรีบวิ่งไปทันที และพบเด็กชายพระพยืนตัวสั่นอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่เด็กชายบอกว่า เขาเดินหลงเข้าไปคนเดียวแล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียก ให้ตามไปเรื่อยๆเหมือนมีใครพยายามลวงเข้าไปลึกกว่าเดิมแต่เขาวิ่งหนีมาได้จนมาพบต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ พรานหนูรีบพาเด็กกลับออกจากป่าระหว่างทางหมอกค่อยๆบางลง และเสียงน่ากลัวทุกเสียง ก็หายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นทันทีที่เห็นแสงอาทิตย์ส่องลอดยอดไม้พรานหนูก็รู้ว่า ทั้งคู่กลับสู่เขตปลอดภัยแล้ว เมื่อกลับถึงหมู่บ้านผู้คนต่างดีใจ และขอบคุณพรานหนูไม่ขาดสายแต่เขากลับบอกเพียงว่า ป่าให้เราอยู่ได้ก็อย่าลืมเคารพป่าด้วยอย่าให้ความประมาทพาเราไปเจอกับสิ่งที่ไม่จำเป็น